ไทยเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่มีลิเบโร่เป็นกัปตันทีม ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ การแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 สนามแรกที่ประเทศตุรกี ผู้ที่รับหน้าที่เป็นกัปตันทีมคือปิยนุช แป้นน้อย ด้วยเหตุผลหลายๆประการ หนึ่งในนั้นคือความอาวุโสและอาการบาดเจ็บของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เราลองมาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าจริงๆจะได้เป็นกัปตันตั้งแต่ปีที่แล้ว แต่กฎของ FIVB ยังไม่ให้ลิเบโร่เป็นได้ แต่ปีนี้มีกฎใหม่ให้ลิเบโร่เป็นได้ ปีนี้ปิยนุชจึงได้เป็นกัปตันทีม ความคิดเห็นนี้บอกว่าผมว่ามองเป็นแท็กติกของโค้ชมากกว่าที่ให้ปลาวาฬเป็นกัปตันทีม เนื่องจากกัปตันทีมต้องคอยดูรูปเกมทั้งหมด ปลาวาฬเป็นลิเบโร่อยู่ข้างหลังจะมองเห็นรูปเกมชัดเจนกว่า แต่ที่สำคัญคือคนที่จะทำคะแนนคือชมพู่ เพราะชมพู่จะต้องตั้งสมาธิในการเซตหลอกศัตรู ตั้งบอลให้บีม เพียว บุ๋มบิ๋ม แนน เตย ซึ่งชมพู่ต้องใช้ความคิดมากๆ ถ้าตั้งบอลส่งเดชคู่ต่อสู้ดักทางได้หมด ชมพู่ต้องหลอกซ้ายขวาหน้าหลังไม่ให้จับทางถูก คือมอบการบ้านที่ยิ่งใหญ่ให้ชมพู่เลย ดังนั้นจะมาเสียสมาธิกับการเป็นกัปตันทีมไม่ได้ งานนี้คอยดูว่าชมพู่จะสามารถตั้งบอลได้ผลแค่ไหน ส่วนมือตบไม่ต้องห่วง อยู่ที่มือเซตเท่านั้น ถ้าเซตเข้าทางบล็อกฝ่ายตรงข้ามก็ไม่เกิดแต้ม ความคิดเห็นนี้บอกว่าเมื่อก่อนลิเบโร่ไม่สามารถเป็นกัปตันทีมได้ และเพิ่งจะมาเปลี่ยนกฎระเบียบให้ลิเบโร่สามารถเป็นกัปตันได้ กัปตันปิยนุชทำหน้าที่ได้ดีมากๆ ตัวอย่างในแมตช์ชิงเหรียญทองซีเกมส์ครั้งที่ 32 ที่ผ่านมา จะเห็นหลายครั้งมากที่ปิยนุชพยายามเรียกสติสมาธิของเพื่อนร่วมทีม เช่น คอยกระซิบบอกกับโสรยาตลอดเวลาที่ชัดมากๆ ก็ตอนที่ทีมชาติไทยกำลังจะเสิร์ฟ โสรยายืนอยู่หลัง MB และหันหลังให้มุมท้ายคอร์ตหันหน้าเข้าหาเน็ต ซึ่งผิดทั้งการยืนตำแหน่งและทิศทางที่มอง กัปตันปิยนุชละเอียดมาก ได้เดินไปบอกโสรยาให้ขยับตัวใกล้เน็ตและหันหน้าไปเสาซ้าย ซึ่งเป็นตำแหน่งและการจัดร่างกายที่ดีที่สุดสำหรับเซตเตอร์เป็นต้น สมเป็นพี่ใหญ่ในทีมจริงๆ มีความสุขุมรอบคอบการพูดการสื่อสารกระชับชัดเจนดีมาก ความคิดเห็นนี้บอกว่าปิยนุชรับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน ที่สำคัญคือน้องเล่นในตำแหน่งได้ดีมากๆ เป็นมือหนึ่งของลิเบโร่อายุน้องก็มากแล้ว การได้รับตำแหน่งกัปตันทีมเห็นด้วยครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัติของน้อง และเป็นตัวอย่างของเจน 3 เจน 4 ในการรับใช้ชาติต่อไปครับความคิดเห็นนี้บอกว่าความจริงแล้วปิยนุช แป้นน้อยเป็นกัปตันทีมตั้งแต่ไปป้องกันแชมป์ซีเกมส์ที่ผ่านมาแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ได้รับอาการบาดเจ็บไม่สามารถนำทีมได้ ทางสมาคมและโค้ชจึงต้องแต่งตั้งให้แป้นปิยนุช แป้นน้อยเป็นกัปตันทีมแทนชมพู่ ความคิดเห็นนี้บอกว่าการลงไปเป็นกัปตันทีมนั้นหลักๆก็คือ ทำหน้าที่ประสานงานควบคุมกระตุ้นให้ทีมทำการเล่นให้เป็นไปตามกลยุทธ์ที่โค้ชวางแผนไว้กรณีทีมประสบปัญหาหรือเจอกับอุปสรรคที่มาจากทีมคู่ต่อสู้กัปตันทีมจะคอยประสานการแก้ไขสั่งการผู้เล่นและประสานงานกับโค้ชตลอดเกมดังนั้นใครที่สามารถทำตรงนี้ได้ดีและได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมได้จะได้รับมอบหมายหน้าที่กัปตันทีมครับความคิดเห็นนี้บอกว่าเห็นด้วยครับปิยนุชน้องเล่นดีในตำแหน่งมายาวนานเป็นเกียรติประวัติให้น้องด้วยในการรับใช้ทีมชาติความคิดเห็นนี้บอกว่าผมกลับคิดว่าการให้ลิโบโรเป็นกัปตันก็เป็นแผนที่ดีเพราะลิโบโรสามารถออกมารับการปรับแผนจากโค้ชได้ตลอดเวลาและมานั่งมองเกมข้างสนามอย่างที่โค้ชเห็นแล้วยิ่งเป็นปิยนุชที่เข้าใจระบบการเล่นเป็นอย่างดียิ่งเหมาะโค้ชไม่ต้องไปอยู่ข้างสนามแล้วตะโกนบอกกัปตันที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนได้ความคิดเห็นนี้บอกว่าเมื่อตัวเซตเป็นหลักเป็นสมองของเกมอาจขาดการประสานงานในระหว่างรบรันพันตูอยู่ตัวที่กำหนดเกมได้ทันทีคือเซตเตอร์ฉะนั้นการแต่งตั้งตำแหน่งอื่นเป็นกัปตันไม่สามารถกำหนดแผนได้ทันท่วงทีถ้าแต่งตั้งก็เป็นได้เพื่อเป็นเกียรติและความอาวุโสความคิดเห็นนี้บอกว่าส่วนตัวคิดว่าด้วยอายุที่อาวุโสสุดอีกทั้งเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ออกไปเล่นลีกต่างประเทศเลยคลุกคลีตีโมงอยู่กับรุ่นน้องภายในประเทศตลอดเวลาเมื่อเข้าแคมป์ฝึกซ้อมจะอยู่ด้วยกันกับน้องๆได้ตลอดซึ่งต่างจากคนอื่นที่ต้องเล่นในลีกต่างประเทศความสะดวกและการทำหน้าที่แบบทันท่วงทีจะยากลำบากเพราะอยู่ต่างประเทศทางโค้ชและผู้จัดการทีมคงเห็นพ้องต้องกันว่าให้เธอเป็นดีที่สุดเพราะเธออยู่ใกล้ชิดโค้ชและผู้ฝึกสอนมากกว่าผู้เล่นคนอื่นในช่วงไปลีกต่างประเทศเลยง่ายต่อการสื่อสารปรับแก้กลยุทธ์ความคิดเห็นนี้บอกว่าการที่ได้รับมอบหมายให้เป็นกัปตันทีมแทนพรพรรณนั้นก็คิดถึงความเหมาะสมนั่นแหละนักกีฬาที่ได้รับตำแหน่งคงผ่านประสบการณ์ในเกมส์แข่งขันมามากพอสมควรเพื่อนๆมีความเป็นหนึ่งเสมอขอส่งกำลังใจให้นักกีฬาและผู้เกี่ยวข้องทุกคนไปต่อสู้เพื่อประเทศชาติสู้ๆนะสาวไทยทุกคนความคิดเห็นนี้บอกว่าเหมาะสมดีค่ะถ้ามีอะไรฉุกเฉินแป้นยังคุมเกมน้องๆได้ดีด้วยประสบการณ์และวัยความคิดเห็นนี้บอกว่าบางครั้งการเป็นกัปตันเขาไม่ได้เลือกที่อายุนะเขาต้องการคนที่คล่องมีความคิดแก้ไขเกมได้ดีได้เร็วสั่งงานได้คุมเกมได้บางคนเก่งแต่เขาจะไม่ชอบในการรับหน้าที่นี้เพราะอาจทำให้เขาเสียสมาธิได้โค้ชเขาต้องมองนักกีฬาออกเขาจึงตัดสินใจเลือกไม่ใช่เลือกไปตามใจแฟนคลับคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ